เช้าวันนี้ถ้าเราเห็นสถานการณ์แบบนี้ประเมินภาพรวมยังไง แล้วก็รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนด้วยนะคะพูดคุยกันกับคุณธีรวุฒิ กานต์นิภากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยพี่จุ้งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เนี่ยเขียวแสบตาตั้งแต่เช้าเลย
เราชอบเขียวแสบตานะ วันหนึ่งเราต้องพูดคำนี้ทุกอาทิตย์
<laughs> อ่ะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกก่อนจะเอาเอาแรงส่งจากข้างนอกก่อน หรือว่าเอาแรงส่งจากความคาดหวังในประเทศก่อน
<laughs> อืม จริงๆเหมือนกับแรงส่งข้างนอกอ่ะจะส่งผลให้เกิดความคาดหวังในประเทศนะ เพราะว่าพอตัวเลข
อืม
<laughs> เงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมันออกมาต่ำเนี่ยคือส่งมันเหมือนกับไปบีบให้ให้เฟดเนี่ยต้องลดดอกเบี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็จะมา
<laughs>
หมุนวนมาส่งบ้านเราต่อเฮ้ย เราก็ต้องอยู่ในเทรนกับเขามั่งสิอะไรอย่างเงี้ยลดดอกเบี้ยบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องนี้แต่ลดไม่ลดไม่รู้นะ
อ่า
เขาเจ็ดคนใช่ไหมเราชอบตัวเลขอะไรดีเอาสี่สามไหมรอบนี้ต้องสูสีหน่อย
ใช่กลายเป็นว่าเช้าวันนี้สูสีมากตกใจ
อืม สี่สามไหมเออสี่สามนี่คือลดหรือไม่ลดเดีย คือถ้าไม่ลดก็คือสูสีอะลดถ้าไม่ลดก็สูสีอะถึงลดก็ คิดว่าคะแนนจะสูสี อืมไม่ใช่แบบเมื่อก่อนเจ็ดศูนย์อะไรห้าหกหนึ่งอะไรเงี้ยคงไม่ใช่ว่ารอบนี้น่าจะ
เออรอบ
สี่สามนี่แหละ อืม
โอ้ยถ้าสี่สามนะจะเป็นอะไรที่แบบ
คือมันยังไม่ consensus ไงคือกำลังบอกว่าฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกเฮ้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยถึงจะต้องลดใช่ไหมหรือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันแย่แล้วต้องลดแล้วหรือว่าเราจะมา proactive ล่วงหน้าคือรอให้แย่แล้วค่อยลดมันก็ไม่ทันอาจจะเริ่มเกิดแนวคิดลักษณะนี้เกิดขึ้นในมุมมอง
อืม พี่จุ้งเราเคยเราเคยไหมมีครั้งไหนที่สี่สามไหมส่วนใหญ่จะเป็นห้าสองใช่ไหม
พี่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยมี ห้าสองเจ็ดศูนย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างเซนซัส
อืมอืมส่วนใหญ่จะเป็นเจ็ดศูนย์
คือกำลังบอกว่าบ้านเราบางที
หกหนึ่งบ้างห้าสองนี่คือตื่นเต้นแล้วนะแต่ถ้าสี่สามได้ช็อกเลยนะ
อืม คือต้องยอมรับว่าเอ่อนักเศรษฐศาสตร์บ้านเราเนี่ยก็ พี่ก็เรียนเศรษฐศาสตร์นะ <laughs> จบเศรษฐศาสตร์เออเคยเกิดจะไปทำงานแถวๆนั้นอยู่เหมือนกันก็
เดี๋ยวคุณผู้ชมงงเจ็ดศูนย์หกหนึ่งอะไรเนี่ยคือคณะกรรมการกนงนะคะเขามีกันเจ็ดคนนะปกติเวลาที่เราบอกว่ามติเอกฉันท์มันคือเจ็ดศูนย์ถ้ามติไม่เอกฉันท์ก็จะเป็นบางทีก็เป็นหกหนึ่งเป็นห้าสอง
เออ เสียงเสียงเสียงอืม อืม ใช่คือต้องยอมรับนักเศรษฐศาสตร์เมืองไทยเนี่ยก็คือเรียนน่ะเรียนหนังสือมาแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำงานบริษัทเอกชนมาก่อน เราก็จะต้องรอ
อืม
evidence อะไรบางอย่างเพื่อใส่เข้าไปในสมการแล้วก็ฟันธงใช่ไหมมันไม่เหมือนนักวิอาชีพนักวิเคราะห์เราต้อง bet ไปก่อนล่วงหน้าว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดของ นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องรอให้มันมี evidence แล้วก็เลยเขาตัดสินใจมันก็เลยจะเป็นเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งอย่างเงี้ยตลอดเวลาเพราะว่ามันชัดแล้วไงว่าต้องลดต้องลดหรือต้องขึ้นใช่ไหมดอกเบี้ยแต่รอบเนี้ยมันเริ่มมีผสมผสานความคิดแนวคิดว่าเฮ้ยเราควรจะ
อืม
proactive มากแล้วเพราะรอให้มันเกิดแล้วค่อย action อย่างที่ตลาด ไปไหนมาไหนหมดแล้วใช่ไหมมันก็เลยมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นแล้วว่ามันเริ่มอาจจะมี proactive มากขึ้นในการทำงานของภาครัฐหน่วยงานรัฐหรือเรื่องแบงก์ชาติถูกซึ่งถูกโจมตีเรื่องนี้มาโดยตลอดว่าช้าช้าช้าแต่เริ่มเห็นการขยับตัวหลายเรื่องแล้ว
อืม แต่ว่า รอบนี้ที่ทุกคนอยากเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถ้าเราเอาจากเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ที่ทั้งแบงก์ชาติทั้งสสคมันก็ปรับขึ้นนะพี่มันไม่ได้แบบว่า
อืม
ลงมาจนกระทั่งแบบจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะยกเว้น
ใช่ไง เนี่ย เนี่ยกำลังจะบอกว่า
ยกเว้นเงินเฟ้อที่มันดูเอื้ออำนวย
อ่า ไอ้เงี้ยจอยยังชินแล้วเลยว่าฉันเติบโตหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นี่ฉัน happy
เออเอาจริงจริง
ซึ่งไม่จริงซึ่งไม่จริงซึ่งไม่ใช่ประเทศเรายังเป็นประเทศด้อย
เราควรต้องกลับไปเท่าไหร่กลับไปสี่ห้า
เรากำลัง ประเทศเรายังไม่ได้เป็นประเทศพัฒนาแล้วที่จะ enjoy หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ได้นะ เราประเทศเราคนจนยังเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่คือเราปรับจาก หนึ่งจุดแปด ไงปรับจาก หนึ่งจุดแปด
แล้วลืมตาอ้าปากไม่ได้นะถ้าเราโตกันหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มาเป็นสองจุดสาม มาเป็นสองจุดสองเออมันก็ดูดีขึ้นไง
ใช่ไงถึงเรากลายว่าเราไปลืมซะแล้วเอ้ยประเทศไทยโตสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์นี่หรูหราแล้วอะไรใช่ไหมจริงๆประเทศเรายังไม่ได้ขนาดนั้นนะเราเราเราพอใจแค่นั้นไม่ได้นะคนส่วนใหญ่ยังเป็นหนี้ครัวเรือนอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนี้รัฐบาลก็ยังเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราโตหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่พอจ่ายหนี้นะเพราะประพูนพันธบัตรเนี่ยก็หนึ่งเกือบสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะถูกไหม จี ดี พี โตสองเปอร์เซ็นต์แล้วเอาที่ไหนไปจ่ายหนี้คือ <laughs> จะเป็นแบบอเมริกานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป enjoy ชีวิตโตแค่หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์มันมันไม่ได้หรอก
อืม
มันต้องมีครีเอทีฟบ้างขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังคิดว่าประเทศไทยยังโต over สามถึงจะถูกต้อง ยังคิดอยู่ด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจปัจจุบัน แต่ก็ต้องยอมรับเราไม่มีเทคโนโลยีไง มันก็เลยทำให้โตเหลือหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั่นแหละคือแรงกดดันว่าเราก็ต้องพัฒนา
อืม
แล้วยิ่งตอนนี้มันเริ่มโลกโลกเริ่มมีเรื่องของการเก็บ tariff ใช่ไหมเริ่มไม่ trade ไม่ free trade ละมันก็เป็นโอกาสที่เราจะเอา industry พวกนี้มาเข้าในประเทศเพื่อพัฒนาให้เกิดสตาร์ทอัพเข้ามาของการพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจ พูดเยอะไอ้คำว่าพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจมันเป็นสิบปีกว่าจะพัฒนาได้ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ควร enjoy เลขสามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเอื้อก่อนตอนนี้คือลดดอกเบี้ยเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมาเลขสามรัฐบาลต้องการเลขสามแต่ว่าผมไม่มีใครมองหนึ่งถึงสองนะอืม
อืมอ่ะถ้าอย่างนั้น เราคุยกันเรื่องของตลาดขึ้นมาบนความคาดหวัง นี่ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ย
อืม
คงไม่ใช่คาดหวังแค่การลดครั้งเดียวละดูจากสถานการณ์แต่วันนี้วันนี้กว่าเราจะกว่าเราจะรู้ผลนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นช่วงบ่ายสอง
ใช่ อืม
กลยุทธ์ทำไงดีคะพี่จุง
คือตอนนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่คนเนี่ยไปโฟกัสเลือลืมไปก็คือเรา ช่วงการประกาศงบการเงินถูกไหม
อืม
ตอนเนี้ยจำได้ไหมก่อนที่เราพูด
ถึงวันที่สิบห้านะ
สองแสนเหลืออีกสองวันเอง
ถึงวันที่สิบถึงวันศุกร์
อ่าวันนี้อีกสองวันเนี่ย
อืม
ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าสองแสนห้า สองแสนห้ากันใช่ไหมไตรมาสเนี้ย ล่าสุดเนี่ยทางทีมเรา รวบรวมมาอาจจะถึงสามแสนนะ อืมพอถึงสามแสนความหมายแล้วครึ่งปีแรกก็ซัดไปห้าแสนกว่าแล้ว จากเดิมตัวเลขประมาณเก้าแสนหรือแปดแสนปลายๆแล้วว่าครึ่งปีหลังเหลืออีกไตรมาสละสองแสนเองอ่ะซึ่ง
อืม
เป็นไปได้ง่ายนะ ถูกไหม คือตอนแรกเนี่ยด้วย อี พี เอส ประมาณแปดสิบกว่าๆเนี่ยมันคาดกำไรอยู่ประมาณเก้าแสน เก้าแสนหนึ่ง เก้าแสนสอง ทีเนี้ยพอไตรมาสครึ่งปีแรกมันออกมาอาจจะเป็นห้าแสนห้าถึงห้าแสนหกไปแล้วอะ
แปลว่าไตรมาสสองดูดีเหรอ
โดย ใช่กลายว่าไตรมาสสองมันอาจจะดีกว่าคาดที่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้หุ้นมันขึ้นมาโดยที่เราก็งงๆที่ขึ้นมาว่าเรื่องอะไรใช่ไหมจริงๆอาจจะเป็นเรื่องของงบการเงินที่ออกมาดีกว่าคาด
อืม
หลายตัวนะ
อืม
แล้วถ้าดูครึ่งปีหลังเนี่ยสถานการณ์น้ำมันเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่ละคือไม่ได้แย่กว่าปัจจุบันมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่จะเป็นตัวลบเยอะๆกำลังว่าทำให้เกิด stock loss เยอะๆเนี่ยมันมีความเป็นไปได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะต่ำสองแสนเพื่อให้ไม่ถึงปีไม่ถึงเก้าแสนกว่าอย่างที่เราคิดเนี่ยเริ่มน้อยลงเรื่อยๆเพราะปกติ ไตรมาสหนึ่งสองแสนห้าเนี่ยมันยืนพื้นมาก ของบ้านเรานะปีหนึ่งก็มาหนึ่งล้านล้านแล้วกันแต่ปีเนี้ยมันโดนปรับปรับปรับมาต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่เรากลัวๆเจ็ดสิบกว่าลงเหลือเจ็ดสิบต้นๆนะตอนนี้โผล่มาแปดสิบแปดละ
อืม
แต่ถ้ามันออกมาสามแสนจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเลขเก้าลุ้นนะถ้าเลขเก้าได้จริงๆเนี่ยอินเด็กซ์ที่เราเคยมองพันสามร้อยกว่าๆก็ มองได้ละสบายๆด้วยไม่ใช่ไม่ได้ฝืนมากแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยแรงส่งจาก fund flow เรื่องเรื่องดอกเบี้ยต่างประเทศด้วยแล้วดอกเบี้ยในประเทศด้วยทำให้ flow มันไหลเข้ามาช่วยนะเพราะอย่าลืมว่าถ้ามองใน valuation เนี่ยโอเคตลาดหุ้นไทยสิบสี่เท่ามันก็ไม่ได้ถูกนะ
อืม
dividend yield ต่างๆน่าสนใจแต่ว่าพอมันมี growth เข้ามาเนี่ยมันจะสามารถกล้าให้ P ที่สูงเช่นเราอาจจะเล่นกันที่สิบห้าเท่าสิบหกเท่าก็ได้ใช่ไหมแล้วปันผลลงมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นได้ถ้าดอกเบี้ยมันลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องไปลุ้นในแง่นั้นว่าให้กำไรตลาดเนี่ยมันควรจะออกมาสักเนี่ยถ้าออกมาได้สามแสนจริงๆเนี่ยถือว่าดูดี
พี่ถ้าอย่างนั้นน่ะหลังวันที่สิบห้าเราเรามีโอกาสลุ้นโบรกเกอร์ปรับเป้าได้ไหมเห็น อีพีเอส
ถูก
ปรับขึ้นได้ไหม
ได้คือตอนนี้มันเห็นมา หลายสิบเปอร์เกินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพราะที่เหลือเนี่ยมันเหลือตัวตัวกลางๆเล็กๆละเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อืม
คิดว่ามีความเป็นไปได้เมื่อเช้าเนี่ยนั่งไล่ดูที่ประกาศกัน ตัวเล็กๆมากๆอ่ะกำไรไม่ค่อยดีแต่ตัวกลางๆถึงค่อนไปทาง สูงอ่ะใหญ่ขึ้นอ่ะงบออกมาดีหมดเลยเหมือนเขาเริ่ม adjust ตัวแล้วปรับต้นทุนอะไรไอ้มาตรการที่จะลดต้นทุนตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มออกฤทธิ์ออกผลในปีนี้เพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยที่เราพูดกันว่าอะไรมันมันอาบน้ำครั้งใหญ่แต่ละคนเนี่ยก็ขนค่าใช้จ่ายพิเศษมาตั้งตั้งปลายปีอะไรสำรองสำรองใส่ไปเต็มเที่ยวแล้วแต่มาที่สี่ปีที่แล้วปีเนี้ยกลายว่า
อืม
ทางมันเลยโล่งกว่าเดิม นะฮะอันเนี้ยแต่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่มาช่วยทำให้ที่เมื่อกี้จอยถามว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงหลังจากนี้ พักฐานขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ที่เราเคยบอกฟิโบถูกไหม
ค่ะ
พักปุ๊บไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อีกอ่าสัญญาณดีถูกไหมรอบนี้จะเบรกกลับไปรอบเก่าเนี่ยก็คือ
เออ
หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆนะที่เคยคิดไว้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ
อ่า
โอเคมันหลายคนอาจจะมอง หนึ่งพันสามร้อย ก็ หนึ่งพันสามร้อย ไปไว้ก่อนแต่ว่า มันมีแนวโน้มเนี่ยด้วย earning เรื่องดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้พักตอนนี้ยังไงก็เหมือนจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ละแนวรับนะอืม
อืม แสดงว่าแข็งแกร่งมากนะพี่เอาจริงนะ
โซนมัน
คือตอนตอนแรกทุกคนคิดว่า
ใช่
พันสองสามสิบ พันสองก็เป็นจุดที่ถอยแล้วยังดูสวย
อืม
กลายเป็นว่าไม่หลุด
ใช่
พันสองห้าสิบ อ่ะ
อืมใช่คือจะเห็นว่าวันวันศุกร์ใช่ไหมที่เราก่อนหยุดยาวเนี่ยคนที่ขายอยากก็คือกองทุนซึ่งก็เป็นท่าปกติของเขา เพราะเขาก็จะมีท่าเทรดประมาณอย่างนี้อยู่หลังๆนะถ้าจะเห็นว่า
อืม
วุบวุบวุบเข้ามาบวกบวกบวกสามสี่วันรุดไม่ไปต่อเขาก็
อืม
ปิด position แล้วก็กลับมาเดี๋ยวตลาดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเขาก็กลับมาไล่ซื้อใหม่ นะแต่ต่างชาติเห็นว่า action น้อยคือซื้อซื้อใหญ่ๆมาแล้วก็ นิ่ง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 รอดูอะไรอาจจะรอดูงบที่ออกมาแล้วก็ดูทิศทางดอกเบี้ย อาจจะต้องรอดู message แถลงกนง.รอบนี้ด้วยนะผมคิดว่าถึงแพ้ถึงออกมาแบบไม่ลดดอกเบี้ยสี่สามหรืออะไรเงี้ยสัญญาณมันจะดูดีเลย คือไม่ต้องเป็นต้องลดก็ได้นะถือลดยิ่งดีแล้วกันนะถ้าลดแล้วหุ้นยิ่งขึ้นกว่านี้แต่ถ้าไม่ลดแล้วออกมาเสียงเสียงค่อนข้างสูสีอ่ะแล้ว message เนี้ยผมคิดว่าคนจะคิดว่าถัดไปก็คงต้องลดแน่ๆละ
อืม อืม อ่ะ ถ้าเป็นกลยุทธ์แบบนี้ย่อก็ย่อน้อย แต่จริงๆ
ใช่
upside ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า upside ณวันนี้ยังน้อยอยู่นะ เพราะว่ายังไม่จบในเรื่องของการประกาศงบ ซึ่งเรายังไม่ได้เห็นการปรับตัวเลขสำคัญสำคัญ มันก็เลยทำให้ด้านบนเนี่ยยังติดแถวๆ พันสาม พันสามร้อยยี่สิบ ช่วงกรอบเนี้ยพี่กลยุทธ์ทำยังไงดีคะ
อ่า คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าที่เราเคยบอก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เราจะ trim ถูกไหม trim ออกไปบางส่วนแล้วก็วนเทรดต่อแต่ภาพใหญ่เนี่ย
อืม
ยังคิดว่ายัง let profit run นะเพราะว่า
อืม
ด้วยถ้า earning มีการอัปเกรด multiple ตลาดมันจะดีขึ้น valuation มันก็จะดีขึ้นดอกเบี้ยลดลงเนี่ย valuation ของหุ้นเนี่ยมันจะดูดีดีขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ ก็ ตรงเนี้ยถ้าคนที่ เขาเรียกว่า ขายไปแล้ว ก็วนกลับมาซื้อได้หรือคนไม่มีก็ต้องกัดฟันซื้อตรงนี้แหละ
อืม
คือถ้าจะรอย่อกว่านี้รอมาตั้งแต่พันสองต้นๆมันไม่ย่อให้ซื้ออ่ะมันมีแค่พัก
เออ
เผื่อพักในวันมั่งพักครึ่งวันมั่งอะไรอย่างเงี้ยมั่งมั่งแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ่ะต้องกัดฟันซื้อตรงนี้ถามว่าเออแล้วกลุ่มไหนละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ต้องยอมรับว่ากลุ่มที่ มี impact เยอะๆนะฮะ พวก พลังงานปิโตรเนี่ยมันก็ย่อบ้าย่อบ้างนะแต่ว่าผมคิดว่าก็ยังเป็นจุดที่ไปต่อได้อยู่เพราะว่าจีนก็ยัง ดูเหมือนก็ยังไปได้เรื่อยๆกลุ่มที่เกี่ยวกับ China Pay เอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกเนี้ยก็ดูอิเล็กทรอนิกส์อาจจะมีแผ่วบ้างแต่ว่า Q คิว สาม อิเล็กทรอนิกส์จะเป็น High Season เขาอยู่ แต่ว่ามันมีการเขาเรียก front load ไปแล้วคือ คิว สอง ส่งไปก่อนล่วงหน้า คิว สาม จะแผ่วหนักแต่ต้องรอดู meeting รอบนี้นะยังไม่ประชุมมากมันก็กลับมากลุ่มที่เป็น domestic play พวก เกี่ยวกับหรือ export ก็ได้นะ export ดีหรือ export พวกยางพวกเกี่ยวกับส่งออกอาหารอะไรพวกเนี้ยดูน่าสนใจ
อืม
ที ยู ไอ ที ซี ศรีตรังอะไรเงี้ยเนออะไรพวกเนี้ยก็มองดูน่าสนใจนะกลุ่มที่เป็น export เกี่ยวกับที่เป็นบ้านเรา export ของบ้านเราก็ดูน่าสนใจ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนพวกค้าปลีกกันห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะผมคิดว่า
อืม
ขึ้นมาแล้วก็อาจจะห้าสิบห้าสิบเพราะกำลังซื้ออาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่
ใช่
คิว สาม หน้าฝนด้วยนะ
อืม งั้นอ่ะนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะสำหรับจุดนี้นะ ถ้าย่อลงแล้วย่อน้อยเป็นแค่พักอ่ะก็อาจจะต้องกลับมาซื้อใหม่นะคะ